Where you guys going? Look for flower. You go look for the flower. สวัสดีครับก่อนไปเร็วๆส,ส,สวัสดีครับสวัสดีพอลิก่อนสวัสดีครับไปดูดอกไม้ไปดูดอกไม้ไปดูด,ดอกไม้กับผมไหม,ไมครับไหมครับ Let's go โอ้ยยุกอายกดบูด o น o อบ b ายบาย u ุกพูดในทางผิดลวลูก Let's go ยุกอา p u ุบ o o t on. ฝนก็มาเด็กๆก็จะไปโอ้ยโนลูกไข่นอ yeah. ไฮ้เ okay, um oh, so ุฟาว่าจะอยากไปทอะไรคะลิ่าลิ่าหนูทำอะไรคะหนูจะไปไหนเอ่ยเอ้ so f e e l I feel so sad for the bee. Go on then. Go show mommy. Where are you guys gonna go you guys gonna show mommy? Yeah, i the bee's Oh you look at the bee? Yeah? yeah the bee. The bee. Mommy, we saw, can the oh the bee! Good mommy, where are going to bee? ก็เดี๋ยวช่ช่บมามี๋ยวจับเขาน่ลูกนะเย่ลีไปลกไป Let's go กอนเอากระโดดไปเหมือนกบเลย Mm. Oh look, mummy flower is broken down here. Mummy, the yellow flower is crying. Mmm. Oh, kid, be careful with the bee. สวยดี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 นี e ยดีสวยดีสวย o a l สว o ี o What's she doing, Lisa? Is that night? One, two, three, smiling. She. She. ส,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้สาวผู้ไทยขอเอาดอกไฮเดรนเจียมาฝากทุกคนนะคะ สวยมากเลยค่ะสวยไหมคะค่ะ,คะทุกคนคะบอกว่าจะพาแม่มาดูดอกไม้ไ เด็กก็พากันมาวิ่ง่างนี้แล้วค่ะตอนนี้หญ้าก,กำลังลกเลยค่ะทุกคนคะ่ะฝนตกนะคะเลยยังไม่ได้ตัดหญ้าเนาะที่เห็นข,ขาวๆนี่คือดอกหญ้านะคะทุกคนคะ่ะ ออกมามม่ว่าไปดูดอกไม้กันมามี่ไปดูดอกไม้กันที่ไหนได้เขาอย่ากออกมาวิ่งเล่นกันค่ะฝนก็วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนค่ะวันนี้อา,ากาศดีมากเลย thank you อ๋อมาขี่หลังมามี่ได้ยังไงเนี่ย what are you doing